あの子には他の人がいる。
はもうあなたを必要としあなたは化け物。いつまでも化け物だ。
ずっとあなたを信じてる。だって私たちはゼーレだもん。バカ。そんなの分かってるわ。ゲームはみんなで楽しまないと。さあ、私を楽しませません。死の降臨よ。
เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมอาจารย์เอลิมิเกอร์วันนี้เราอยู่ที่เกม Honkai Impact สาม ใน patch สี่จุดแปด นี่เองครับ ยินดีต้อนรับสู่เวอร์ชัน สี่จุดแปด ปีศาจแห่งโรงละคร เธอคือเพลิงสีดำทมิฬที่ลุกโชนขึ้นจากห้วงลึกสำหรับเธอแล้วการทรมานและการทำลายเป็นเพียงการเล่นเกมเพื่อความสนุกเท่านั้น เปิดตัวเซเล่ระดับ S ประเภทควอนตัมสตาร์ชัมอ่านิมหรือเปล่าผมอ่านอ่านไม่ เอ็น วาย เอ็กซ์ เอ็น วาย เอ็กซ์ อ่ะผมไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะฮะ ก็มีอัปเดตเนื้อหาใหม่นะครับ ชุดชุดสูตรบาคาเรียใหม่ก็คือตัวที่เราเล่นมาเมื่อกี้ที่ที่เราเห็นเมื่อกี้นะฮะเซเลใหม่นั่นเอง เธอเป็นตัวละครสายโจมตีประเภทควอนตัมที่สามารถสร้างความเสียหายน้ำแข็งได้อย่างมหาศาลด้วยเคียวยักษ์และกรงเล็บติดโซ่ เธอสามารถกวาดล้างกลุ่มศัตรูในโหมด Limit Break และส่งและส่งต่อความและส่งต่อความเสียหายแก่ศัตรูทุกตัวที่ถูก Nightmare Throne เกี่ยวพันคุณสามารถปลดล็อกเธอได้ปลดล็อกเธอได้ด้วยวิธีต่างๆดังนี้เสบียงเสริมก็คือเปิดกระชานี่นะครับด้วยอัตรา drop ที่สูงขึ้น เออครับ กิจการทางเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ศึกสนับสนุนไอดอล ศึกสนับสนุนไอดอลครั้งแรกของ Honkai Impact สามเริ่มขึ้นแล้ว ใครจะเป็นไอดอลคนต่อไปของจักรวาลฮองไก จะเป็นไอดอลยอดนิยม วิศวกรอัจฉริยะ หรือทหารรับจ้างในตำนานกันแน่ มาโหวตให้กับสาวของคุณ เพื่อไปสู่ความลับเพื่อ เพื่อไปสู่ความเป็นสุดยอดของไอดอลกันเลย ศึกสนับสนุนไอดอลจะเริ่มขึ้นในวันที่สองหลังจากการอัปเดตเสร็จสิ้นผ่านภารกิจและการท้าทายที่กำหนด เพื่อแลกรับชุด costume Move เอ่อ Cas Cascade สำหรับเฟรมซากิทามะโอ้โหหายากเนี่ยไม่ได้เห็นนานมากชุดนี้ คริสตัลกล่องเลือกชิ้นส่วนวาเคลีเอส ก็จะมีให้เลือกมีเอ่อ Celestial Helm Shadow Knight แล้วก็ Night Moon Beam นะครับ กิจกรรมใหม่ก้าวข้ามขีดจำกัดปลดล็อกขีดจำกัดพลังชุดสูททะลวงอุปกรณ์ที่ กว้างที่ฮะที่ขวางกั้น โมโลท็อปเชอรี่ เฮ้ย แดนไซเอ่อ อะไรวะสแตมเมนสเตอร์ผมไม่อ่าน ผมจะอ่านว่าไงฮะ และอีกหนึ่งชุดสูทลับที่ปลดล็อกได้ จะเข้าร่วมในรอบใหม่ของก้าวข้ามขีดจำกัด ที่จะเปิดขึ้นในวันที่ สาม มิถุนายน เวลาไทยนะฮะ ใช้ชุดสูทที่กำหนดเข้าต่อสู้เพื่อรับคริสตัล คริสตัลสามส่วน กล่องเลือกชิ้นส่วนบาเคเรียเอสนะฮะ ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ในเรื่องบทที่ ยี่สิบสี่โรงละคร เอ่อพายุหะนะฮะ แฮชเชอร์ผู้คุมทัพนำโลกไปสู่ความวุ่นวาย ใครกันที่จะหยุดหายนะครั้งนี้ได้ บทที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ จะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน นะครับ เวลา เก้าโมง อุปกรณ์ใหม่ในคลังสรรพาวุธไทเบเรียนนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ ผมไม่อ่านแล้วกันเนาะชุด costume ใหม่ของไวเคเรีย costume เอ่อโมคาซาเดของเฟรมจากกิทามะ ชุด costume โอมไทม์ของ แฮกซอบันนี่ไอ้นี่ผมอยากได้โอนไทม์อ่ะ อยากได้ เมจิกเกิล ซิลินของ Hatcher of the Void นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ แต่ปัญหาคือเปิดจากอะไรอะ แล้วก็ Thunderbolt Thunderbolt Bright Drive ของ Striker Fulminata นะฮะ อ่านผิดก็ขออภัยนะ นี่ไงเสบียงเสริมนะครับเสบียงเสริม ชาเมนิมนะครับ เปิดแล้ว เธอคือพลังสีดำทมิฬที่ลุกโชนขึ้นจากห้วงลึกสำหรับเธอแล้ว อ่านนี้อ่านแล้วเนาะ เหมือนเดิมเนาะ อ่าอันนี้ผมอ่านแล้วนะครับ ที่ผมอ่านไปก่อนหน้านี้ ตรงนี้เลย อัปเดตทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่แค่อ่านซ้ำอะ เสบียงเสริมเปิดแล้วนะครับ วันนี้ หากคุณเป็นเจ้าของชุดสูทระดับ S ของรอบเสบียงนั้นอยู่แล้ว จะได้รับพลังงานชิ้นใหม่ เอ๊ะ พลังชิ้นส่วน แบบสุ่มจำนวนแทนไอเทมรองที่รับ ที่ได้จากการเปิดเสบียงแต่ละครั้งนะฮะ เมื่อสะสมพลังงานชิ้นส่วนครบจำนวนที่กำหนด จะทำการเปลี่ยนพลังงานชิ้นส่วนที่สะสมมานั้นเป็นชิ้นส่วนวิญญาณของชุดสูท ระดับ S หนึ่งอันนะครับ โอเคตามนี้ นี่ชุดนี้ผมอยากได้ ดาเซ็กเซลช่วงซัมเมอร์ นำฝาขวดมาแลกรางวัลมากมายร้านเซ็กเซลกลับมาอีกครั้งแล้ว รับ costume ใหม่โอนไทม์และเลือกและกล่องเลือกอุปกรณ์ได้ในร้านเซ็กเซลนะครับ ผมเล่นแน่นอน นี่ ในช่วง ยี่สิบแปด พฤษภาคม สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สิบเอ็ดนาฬิกาการเข้าร่วม การเข้าไปที่หน้าร้านค้าเปิดเสบียงต่างๆ และซื้อแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องจะได้รับฝาขวดบันนี่ นะฮะ วิธีการได้รับฝาขวดบันนี่ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ถึง หนึ่ง มิถุนายนก็สามารถรับถุงฝาขวดฟรีที่มีฝาขวดบันนี่คูณ ห้าสิบ ได้จากร้านค้าทุกวัน และฝาขวดบันนี่ได้สูงสุด สองร้อย อัน เปิดเสบียงก็คือได้ทั้งสองแบบคือทั้งเปิดเสบียงด้วยนะครับ เมื่อเปิดเสบียงจะได้รับคริสตัลครบจำนวนตามเป้าหมายระดับต่างๆ จะได้รับฝาขวดบันนี่จากหน้ากิจกรรม ตามนี้นะฮะเสบียงคัดพิเศษ เปิดเสบียงคัดพิเศษครบ หนึ่ง ห้าสิบ ครั้งนะครับ ด้วยการใช้บัตรเสบียงคัดพิเศษ หรือใช้คริสตัลมูลค่าเท่าเทียบ เท่าเทียบเท่าจะได้รับฝาขวดบันนี่ คูณสิบหก หกสี่ แปดสิบ ตามลำดับนะครับ การเปิดเสบียงหลังจากนั้นทุก สิบ ครั้งจะได้รับฝาขวดบันนี่ หนึ่งร้อยหกสิบ สูงสุดไม่เกิน เก้าร้อยหกสิบ อันนะครับ ก็ไปอ่านเนื้อหาเอาอันนี้เยอะมาก แพ็กเกจร้านเซ็กเซลพบกับแพ็กเกจพิเศษมากมาย พบกับเซ็กเซลในช่วงซัมเมอร์ ซื้อแพ็กเกจต่างๆ เพื่อรับไอเทมกิจกรรมหน้าไอของร้านเซ็กเซลฝาขวดบันนี่นะครับ ตามนี้ แพ็กเกจร้านก็เอามันเถอะครับ เหนื่อยแล้ว ก็อ่านง่ายๆก็คือ ระยะเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ด มิยอถึง ยี่สิบห้า มิยอนะฮะ ฝาขวดบันนี่ เจ็ดร้อย อัน บัตรเสบียงเสริม สิบ อัน ราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญแพ็กเกจ นะครับ ซึ่งก็แพงใช้ได้อยู่ ซื้อได้สองครั้งเท่านั้นนะฮะ ศึกสนับสนุนไอดอลเนี่ยชุดของยาเอะนะฮะ ชุดเฟรมทากิธรรมะหายากนานๆทีโถงขยายแห่งศึกสนับสนุนไอดอลเริ่มขึ้นแล้ว ไอดอลแห่งปีในจักรวาลฮองไกจะเป็นใครกันนะฮะ ไปดูกันได้ มาร่วมโหวตคะแนนของคุณให้กับไอจัง เทเลซ่า และเลเว่น ตัวละครที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดได้รับ จะได้มีเซตสตรีมาของตัวเอง ซึ่งจะปล่อยให้รับได้ฟรีในอนาคต ผมบอกเลย ผมเลือกเลเว่น <laughs> นะ ผมมีสิทธิ์ว่าผมจะเลือกเลเว่นสูงมาก ซึ่งจะปล่อยให้รับได้ฟรีในอนาคตนะครับ ศึกสนับสนุนไอดอลจุดต่างๆ จุดทั่วไป จุดต่างๆในแผนที่จะมีดังนี้ จุดทั่วไปเป็นจุดธรรมดาบนแผนที่ซึ่งไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษ ฝ่ายที่มีคะแนนสูงที่สุด และสูงกว่าคะแนนยึดครองขั้นต่ำจะเป็นฝ่าย อ๋อ เป็นแนวยึด เอ่อ บุกยึดใช่ไหม ปลดปล่อยขีดจำกัดเคียวของเซเล่เหรอ ผู้ที่จ้องมองลงไปในห้วงลึก ก็จะถูกจ้องกลับมาเช่นกัน ตอนนี้ถึงทั้งสอง เปรียบเสมือนเป็นหนึ่งเดียว ศัตรูจะต้องหวาดกลัวจนตัวสั่นเมื่ออยู่ต่อหน้าดวงตาสีแดงเลือด และภาวนาขอให้ฝันร้ายนี้สิ้นสุดลงนะฮะ อาวุธ เอ็กซ์ ใหม่ ซันกวินกาสและ อ๋อ โอเค มีสองอันแต่ผมไม่แน่ใจว่าอันอันที่ดอกบอกบนนี่ไง กิจกรรมชุดสูตรนะฮะ มาถึงแล้ว อยากมาเป็นของเล่นของเซเลไหม เพิงทมิฬแห่งห้วงลึกเยือกแข็ง กิจกรรมเปิดชุดโตชุดสูตร S ของเซเล เปิดแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบ มิยอ ตั้งแต่อัปเดตแหละนะฮะ ไล่ตามเงาหมอกนะ ล็อกอินเพื่อรับบัตรเสบียงคัดพิเศษและสติ๊กมากิจกรรม ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว แต่นักสืบอาจมีมากกว่าหนึ่งก็ได้พบกับกิจกรรมล็อกอินใหม่ ไล่ตามเงาหมอก ล็อกอินครบเจ็ดวัน ในช่วงเวลากิจกรรมเพื่อรับบัตรเสบียงคัดพิเศษ ห้าใบ สติ๊กมาสาม Detective ดูรันเดานะฮะ บน และและหินอุปกาเป็นรางวัลนะฮะ Time Capsule ชุดแต่งงานยาเอกกลับมาแล้วเว้ย วู้ฮู้ item return จำกัดเวลา สมบัติที่ถูกลืม ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งด้วยความปั่นป่วนของกระแสมิติเวลา Time Capsule กลับมาอีกครั้ง เปิดให้ซื้อชุดสูท costume คัมพัส Detective ด้วยหินอุกกาบาต ชุด costume ฮอนไคเวิลด์ ดีว่า เอ่อซับสลิมีโลตัสและดีม เอ่ออะไรวะไดเมนรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็สรรพสิ่งลวงตาโอ้มันเยอะจังวะ สร้างสุดยอดอาวุธของของตัวเองด้วยการเอาชนะภาพลวงตาทั้งมวล กิจกรรมโปรโมทกิจจำกัดเวลาสรรพสิ่งลวงตาเปิดแล้วทำให้ทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อรับตั๋ววังวนเวลาคูณหกร้อยและ เลนรวมพลังมิติ ห้าสิบ เป็นรางวัลนะฮะคำเชิญจากจากผีเสื้อ กิจกรรมผู้หวนคืนกำจัดเวลา นะครับ ก็ใครก็จะมีอีเวนต์สำหรับคนที่กลับมาเล่นนะ แล้วก็จะเบียงเอลก็คงไม่มีอะไรแล้วครับหมดแล้วฮะอันนี้นี่คือ กาชารอบนี้นะครับ ก็มีเคียวใหม่สติ๊กมาใหม่นั่นเองนะฮะหมดแล้วยังหมดแล้วนะโอเค นี่ไงไล่ตามเงาหมอกนะครับต้องอีกเจ็ดวันวันเรียงตามนี้โอ้โหมีบัตรฟรีตั้งห้าใบเนี่ย นะฮะเปิดได้รายวันด้วยซ้ำไปรับครับ วันแรกเป็น เป็นเหรียญเป็นห้าร้อยพลังงานไอ้อีกก้อนนะนะ โอเค นี่ผมไม่ได้เล่นอะไร เดี๋ยวค่อยไปครับเดี๋ยวค่อยไป รับรางวัลก่อน สวัสดีค่ะกัปตันนี่คือไอเทมชดเชยที่ไอจังให้กับกัปตันโดยเฉพาะหกร้อยมาหกร้อยคริสตัลก็เอาครับ เสบียงนี่ไงขอไปดูหน่อยอันนี้ไงรับฟรีครับรับตลอดเวลา นี่ไงร้าน ซึ่งเราจะเก็บซื้อ ชุดก่อนการรักษาสุขคืออะไรวะ สำหรับแลกรับอุปกรณ์สี่ดาวจากเสบียงที่เปิดตัวตั้งแต่ต้นจนถึงเวอร์ สี่จุดศูนย์ ไม่รวมอาวุธ limit limited อย่างเช่น แอคเซสซอสหมดอายุเมื่อกิจกรรมจบลงโอเคนะฮะก็เป็นตั๋วแรก อาวุธเหรอ ซึ่งแน่นอนว่าผมจะเก็บ มันได้วันละห้าสิบหรือเปิดกาชานะฮะซึ่งเราจะเอาเราจะเอาชุดเนี้ย ต้องใช้เยอะอยู่นะฮะ ซึ่งผมชอบชุดนี้น่ารักถึงบรนี่จะบอกถึงบรนี่จะบอกว่าไม่ชอบเถอะ ร้านนักสะสมนะครับอ๋อนี่ไง ก็มีจะก็จะมีพินของจุจุกเหลียงหอกจูรันดาวนะฮะ สองอันเลย แล้วก็อาวุธต่างๆเยอะแยะเนี่ยผมว่าผมจะแลกนะ ผมคงแลก ไอเนี่ย อาวุธปืนนะฮะ คิดว่าเพราะที่เหลือผมมีเกือบหมดแล้ว ใช่ส่วนใหญ่ผมมีครับ ใช่ส่วนใหญ่ผมมี ถึงบางอย่างจะไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรจริงๆนักสะสมฝาขวดนี่ไงผ่านนักทดลองเล่น วันๆครั้งหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้นี่ไป เดี๋ยวเพิ่งไปไหนครับนี่ รับ ยืนยัน แกรนทัวร์อ่ะรับไปก่อน รับไปก่อนครับของพวกนี้ คำเชิญจากผีเสื้ออันนี้จะเป็น cutscene นะอันนี้ผมไม่ขอไม่เล่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปเล่นนอกรอบนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีมันทำให้ lag นะฮะ โอเคงั้นเราไปดูมันเตือนทุกรอบเลยขอไปดูหน่อยสิ ผ่านด่านสรรพสิ่งลงตาเพื่อรับวัสดุสำหรับสร้างอุปกรณ์ อ๋อนี่เหรอ มันให้เราเลือกทำไมอ่ะ ยังไม่ไปได้ไหมโอเคยังไม่ไปได้ครับ กัปตันคุณสามารถ คุณเข้าใจสรรพสิ่งดวงตาแล้วลงผลิต ก็คือลงด่านแล้วเรามาผลิตพวกนี้ได้ว่าเถอะ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมาก แล้ว คือขนองไอดอลนี่คือไอหยัง โอเคงั้นก่อนที่เราจะทำอะไรนะเรามาทดลองใช้ตัวละครกันก่อนดีกว่า เหลืออีกสิบเอ็ดวัน cutscene ป่าวะ ผมกลัวว่าจะเป็น cutscene อะ ไปที่ทดลองเล่นก่อนนี่ไงมีมีให้เล่นสองอันนะฮะ แล้วก็อันนี้ยังไม่เปิดงั้นเราจะมาเล่นนี้ก่อน นะครับ มา รูปลักษณ์ของกุญแจรู้แจ้งแห่งการถูกชำระล้างซึ่งรวบรวมพลังของหยินและหยางเอาไว้และกลายเป็นดอกบัวแห่งสรรพสิ่งเมื่อมันหมุน ทำให้ลืมความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล หรือเหลือไว้เพียงโลกสีขาวอันบริสุทธิ์และปลอดโปร่งนะฮะ นั่นไงผมว่าแล้วต้องเป็นของอันนี้จริงด้วย ของฟูกะร่างเซียนนะฮะ เสียง เสียงเจ็บหวย เอ้ย
妖獣を倒し、神州の民を救います。
มา บริเวณดาวเป็นอาวุธ อี เอ็กซ์ ประเภทถุงมือที่สามารถเพิ่มความเสียหายทั้งหมดของตัวละครและความเร็วในการฟื้นฟู เอช พี เมื่อตัวละครใช้ skill อาวุธจะปลดปล่อยพลังของ Oblivion Down ออกมาทำให้ศัตรูโดยรอบไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ว้าว เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาหรือศัตรูโดนโจมตีศัตรูจะกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้งและได้รับความเสียหายไฟ รับทราบ และจากศัตรูกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้งจะติดเอฟเฟกต์สับสนหากโจมตีศัตรูในระหว่างนั้นจะสร้างความเสียหายไฟเพิ่มเติม เมื่อสร้างความเสียหายเพิ่มเติมครบห้าครั้งจะล้างค่าเอฟเฟกต์สับสนของศัตรูทั้งหมดและสร้างความเสียหายไฟให้กับศัตรูเป็นวงกว้าง แต่ปุ่มไอจังด้านล่างเพื่อ reset cooldown ของ skill อาวุธนะฮะ โอเค
あなたたち相手には
ไม่จำเป็นฮะ
この一式で十分です。五行相生、万物となる。
เรียบร้อย ติดโล่อีกแล้วพวกนี้นี่ บอสมา
あなたの歩みはここで止まることになります。炎上の光。
นี่เนี่ย ทำอะไรฮะ เรียบร้อยครับ ถือว่าเป็น เป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์นะ
咲きし花はやがて土に帰る。
แต่สายที่ผมเล่นคงไม่ได้ใช้ท่านผู้ชมจะรู้ดี
妖人は。
ผมคงไม่ได้ใช้หรอกครับ หนึ่งคือเปิดกระชาไม่เจอนั่นเอง มา มาโอนไทม์กันก่อนครับ โอนไทม์ เป็นชุดที่โบนนี่ใส่ทำงานในเลเว่น และก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่เธอใส่อยู่บ่อยๆ ตอนนี้แม้เธอจะออกจากนางไปไกลแสนไกลแล้ว แต่ก็มักจะคิดถึงมันอยู่บ่อยๆ ทั้งแสงไฟนีออนและเงาที่คุ้นเคยของเธอ กับเธอยังคงอยู่ในความทรงจำอยู่เสมอ นะขอดูชุดสูทหน่อย สวยอะ ผมชอบชุดนะ เนี่ย เนี่ยผมชอบชุดนะ จริง ผมชอบชุด เท่เดียวบอนนี่
ブロニーオンライン。
มา
了解。
โยกให้ฮึบ เฮ้ย ปืนเป็น เป็นนี่ด้วยอ่ะ เป็นทอมมี่ครับ โอ้อย่างชอบเลย ฮึบ
出発の時間です。Time to say goodbye.
เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองด้วย
目標録音。
เรียบร้อยจ้า
了解。
ขอดูชุดหน่อย เนี่ยผมว่าสวย ได้เวลาห้าสิบใช่ไหม ผมก็จะล็อกอินทุกวันเลย เพื่อเอาชุดนี้ได้นะครับ
これがあなたの本当の計画ですか？
แต่ไอที่รูปตรงนั้นมันเป็นฟูกะไม่ใช่หรอ
出発の時間です。
次はあなたの番です。
เฮ้ย เป็นขาวดำด้วย เป็นภาพแบบยุคเก่าครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ใช่ขาวดำอ่ะ เป็นภาพโทนน้ำตาลนะฮะ เปินเป็นทอมมี่นะฮะ เฮ้ย ชอบอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ กิจกรรมรับของรางวัลครับ ที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้ อ้าว คำเชิญจากผีเสื้อ อ่ะ รับรางวัลครับ สุ่มหนึ่งครั้งรับอะไรเอ่ย เราได้ของเกลือมา แชร์ครับ เดี๋ยวค่อยกดแชร์ทีหลัง ไปรับของเพิ่มนะ เชิญกลับหนึ่งคน เชิญกลับสองคนก็คือได้ของตามนี้ ปีกสีเสื้อจะทำอะไรได้วะ ออกมาเปิดตรงนี้ มาสุ่มนะฮะ โอเค ซึ่งสนับสนุนไอดอลเดี๋ยวเข้าไปกัน กิจกรรมรับไอ้เมื่อกี้แน่ๆเลย นี่ไง โอเคครับ ไหนเราไปดูที่กาชากันหน่อยสิ นี่ไง แพ็กเกจสุดคุ้มพร้อมจำหน่าย อะไรวะ อยากได้บัตรฟรีมาเปิดจังเลยอ่ะ เหลืออีกหกสิบหกครั้งครับ ผมจะหาเพชรมาให้ได้ตรงนี้ก่อน อีกเท่าไหร่อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด อีกสามร้อยอ่ะ ผมจะหาสามร้อยเพชรมาจากไหน ณ ตอนนี้นะ ผมจะเปิดกาชาครับท่านผู้ชม บัตรฟรีผมก็ไม่มีนะ จริง ผมไม่มีจริง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อีกสี่อันผมก็ปลดปืนได้แล้วนี่หว่า แต่ช่างมันเถอะ โอเค งั้นเราก็ไปนี่ดีกว่า นี่ครับ เนี่ย เราเห็นตรงนี้ครับ เทพทมิฬแห่งห้วงลึกเยือกเย็นนะฮะ ไป นี่ กัปตันค้ายินดีต้อนรับสู่กิจกรรมทีมตัวละคร ชามาร์นิม เพิง เพิงทมิฬแห่งห้วงลึกน้ำเยือกเย็นนะ เยือกแข็งนะฮะ แต่ที่ในเรื่องเพื่อเล่นด่านในเรื่อง และดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในโรงละครแห่งการครอบงำ ผ่านมุมมองของเซเลนะฮะ แต่ที่โหมดสอนการเล่นเพื่อเข้าสู่การด่านการสอนการเล่นทำให้ความคุ้นเคยกับกลไกการต่อสู้ของตัวนี้นะฮะ เมื่อกัปตันที่มีเลเวลหกสิบขึ้นไปปลดล็อกเซเลชนิม จะสามารถเปิดโหมดท้าทายได้หลังจากผ่านด่านที่รับรางวัลนะฮะ โอเค งั้นเราไปที่โหมดในเรื่องกันเลยไหม หรือยังไงดี วันนี้ผมมาอัปเดตเฉยๆครับท่านผู้ชม ดังนั้นยังไม่เปิดยังไม่เล่นนะฮะ part หน้านะครับท่านผู้ชม จะได้เล่นยาวๆได้นะฮะ ผมไม่รู้ในเรื่องมันยาวแค่ไหน โอเค ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ อะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ร้านเซ็กเซล แล้วก็ แล้วก็อะไรต่อนะ เรื่องแบบนี้เซเลน่าจะเหมาะกว่าละมั้ง ก็จริงฮะ ต้องการอะไรก็หาเอาเองเถอะ ตอนนี้ฉันไม่ว่าง แฮชซัมบัดดี้งั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน หมอนี่มีนัดกับฉันนะ วันนี้กับมีมีนัดกับฉันแล้ว ชอบน้องอ่ะ เลิกพูดแบบนั้นได้แล้ว มันน่าอายไม่ใช่เหรอ คิดไงล่ะเลียนแบบได้เหมือนเซเลเลยใช่ไหม ไม่ชอบว่ะ วอเตอร์เอทเธอนี่ละน่ารักสมเป็นเอลซัดจริงนะ ศัตรูที่ตกลงไปในวังวนของเขาและขยับไม่ได้นั้น ช่างน่ารักเสียนี่กระไร มีปะ ยีได้รับสู่ร้านเซลแล้วก็แล้วก็อะไรต่อนะ เรื่องแบบนี้เซเลน่าจะเหมาะก่อนละมั้ง โอเคฮะบทประโยชน์เดิมนะฮะ เปิดเสบียงใดก็ได้ โดยใช้บัตรเสบียงเสริมหนึ่งครั้ง ซึ่งผมไม่มีบัตรเสบียงเสริม ผมจะเปิดอย่างไงวะ คือเปิดวันนี้ไม่ได้อะท่านผู้ชมเอาเอาง่ายๆอะนะฮะ ท่านผู้ชมที่รอผมมาเปิดกาชาต้อมนี้คงต้องผิดหวังครับ เพราะว่ายังไม่เปิดนะฮะ ผมขาดอีกสองร้อยนะฮะท่านผู้ชม ผมต้องการสองร้อยมาเปิดนะฮะ ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้นะฮะ บัตรเสบียงก็ไม่มีนะฮะ จริงๆ ผมไม่มีบัตรเสบียงจริงๆ อุปกรณ์นี้ก็ เนี่ยมันโดนรีหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย เกลี้ยงนะ เป็นของใหม่ เปลี่ยนหมดเลยฮะ ทุกชิ้น ดูดิ ทุ <laughs> กชิ้นจริงๆ ถ้าผมจะหาเพชรใช่ไหม ผมจะหาแบบ ดูดิว่าผมจะสามารถหาได้เท่าไหร่นะครับ ในเวลาแค่นี้ มา ผมจะ ผมจะให้ดูว่าผมทำในยังไงแต่ละวันที่ล็อกอินนะครับ อย่างแรก เข้ากองกำลัง ส่งของครับ ส่งไปเลย แล้วก็รับตรงนี้ เสร็จปุ๊บ มาที่ฐานนะฮะ กดที่รับพลังงาน รับเงิน ไปที่กวาดล้างครับ ส่งอะไรก็ได้ครับ ให้เต็ม ผมก็จะเน้นส่งเป็นนี่ ส่งหาโบนี่นะฮะ โบเนีย โบเนีย โบเนียล่าง armor นะฮะ ยามาบุกิ armor ครับ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้หรอก แต่ผมหาให้มันเต็มเฉยๆนะครับ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ก็กดไปให้ครบครับ อ่ะ เสร็จฝั่งนี้แล้ว ไปฝั่งนู้นบ้าง ผมจำได้ว่ามันจะเต็มครับ ผมก็เลยมาหาฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้เอาอะไรไปดี ผมจะหาเป็นชิ้นส่วนขาวนะ หาได้สองชิ้น เรียบร้อย ส่วนปฏิบัติงานอันนี้จะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้รับไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีตั๋วเอาไว้แลกด้วย
一緒におむすびを握りたいのか？
ดังนั้นก็อย่าลืมมาส่งกันด้วยนะครับ ผมว่าใครที่เล่นทุกวันอ่ะ น่าจะมากดอยู่นะครับ ทุกวันจริงๆ กดไป กดไป อ่ะ หมด อันนี้ไปไม่ได้ อันนี้ล่ะ ไปไม่ได้ ไม่มีตัวที่เหมาะสม และอันนี้ล่ะ มีครับไป โอเค ผมลองสุ่มดูนะว่ามีตัวเปลี่ยนแล้ว มีตัวไปได้ไหม ได้ โอเค ก็หมดส่งนี่นะฮะ เสร็จปุ๊บ ไปที่โจมตี แล้วเลือกกิจกรรมวัสดุนะครับ ก็ส่งรายวันไปนะครับ ส่งอันที่หนึ่งอัน แล้วก็ส่งอันที่สามนะครับ อันไหนก็ได้แหละ แต่ผมส่งอันที่สามอ่ะ อีกหนึ่งอันนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะมีภารกิจรายวันก็จะขึ้นมาให้หมดครับ นี่ สุดท้ายกูก็จะปลดทั้งหมดนี้นะครับ กูก็จะได้มาประมาณห้าสิบ สิบห้า แล้วก็สิบห้า สามสิบนะฮะ ก็ประมาณเกือบห้าสิบอะต่อรอบ ต่อครั้งที่ทำนะฮะ ดังนั้นทำเถอะครับ คุณจะได้ผลประโยชน์ของคุณเอง นะ รับ บี พี มันจะเตือนเลยตั้งหนาว่ากูอยากได้เว้ยแต่กูไม่มี ตั้งหกร้อยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมผมต้องการหกร้อยผมมีห้าร้อยสี่สิบเศร้าไหมล่ะ เศร้าไหมล่ะ เฮ้ย เนี่ยถ้าผมจะปลดอีกก็ต้องก็ต้องการอีกสองเวลครับเพื่อปลดอีกร้อยหนึ่ง นะฮะผมเห็นมันร้านมันเตือนสี่ห้ารอบแล้ว มันมีอะไรวะ ไม่มีนะฮะผมจำได้อ๋อนี่นี่นี่ไปที่ร้านค้านี่นี่นี่ เราจะมาดูตรงนี้เพราะว่ามันบอกว่า มันมีอะไรขายอยู่ผมสามารถซื้อได้นะอีกสี่สิบเหรียญเดี๋ยวค่อยซื้อครับจำเป็นเมื่อไหร่ค่อยซื้อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ refresh อยากซื้อนะ แต่สามร้อยอ่ะผมมีไม่พอด้วย <laughs> มีไม่ถึงครับ costume อ่าเนี่ยผมเห็นมันบอกว่ามีเนี่ยชุด return ครับนี่ชุดนี้เฮ้ยชุดนี้ อยากได้นะแต่ไม่เอาดีกว่าไม่เปลืองตังค์ครับท่านผู้ชม อันไหนซื้อได้ก็ซื้อครับปกติ ซื้อได้นะอันเนี้ย หมดครับ เดี๋ยวขอดูร้านร้านค้าตรงนี้ซีมีอะไรขายบ้าง เผื่อว่าจะมีแบบบัตรฟรีใช้อย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยได้บัตรฟรีมาแล้วปุ๊บกดใช้ด้วยครับ คือมีก็ใช้ไปเถอะพูดจริง เปลี่ยนเป็นเหรียญนี้ด้วยเว้ย หมดอันนี้ผมก็มีแลกนี่ผมจะแลกอันนี้ ผมจะแลกอันเนี้ยเพราะว่าผมใช้นะฮะผมจะอัปเกรด ตัวนี้ตัวโบรนี่เป็น support นะแต่ผมก็เอามาเล่นครับเพราะว่า ได้อยู่เนี่ยได้มาอีก จากกองกำลังนะฮะลงเป็นกี่ใบไม่รู้ ที่เอามาตอนนี้ก็เป็นประมาณสี่ใบมั้ง ใช่ตอนนี้ผมน่าจะมีสี่ใบ ก็เปิดกระชาเกลือๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรในตู้นั้นแล้วอ่ะผมพูดจริง ตัวนี้ก็จบไปแล้วนะฮะ นี่ผมก็จะได้ชุดผมได้ชุดมาแล้วนะ คือท่านผู้ชมอาจจะงงว่าผมแล้วไอ้ในเรื่องอีเวนต์นี้ผมหายไปไหนเดี๋ยวคลิปนี้ลงเสร็จเดี๋ยวพวกนี้ก็จะไล่มาเองครับเพราะผมอัดล่วงหน้าไปแล้วนะฮะเกือบไม่ทันเหมือนกัน อันนี้ก็ของที่เขาพูดถึงกัน อันนี้ผมแลกเพชรได้อีกร้อยหนึ่ง แต่ อืมไม่ได้ครับไม่ได้ มันก็ยังขาดอยู่ ไม่พออยู่ดีนี่นี่นี่ อันนี้ไงชุดมาแล้วครับชุดชุดนี้ก็ย้อนกลับมานะฮะเป็นชุดตำนานนะฮะชุดนี้ ส่วนชุดนี้ผมไม่ได้ซื้อผมชื่ออีกชุดหนึ่งนะฮะ มาผมทำการใช้หกเหรียญซื้อสติกมา เก็บไว้นะครับ มีอะไรอีกไหม ไม่ค่อยมีแล้ว ร้านเซนเฟย่า นี่ไงชุด ยาเอะ นะครับโอ้โหสวยเนี่ย สวยสวยสวย เนี่ยสวยมากครับสวย โอเค ตอนนี้ผมผมดู เฮ้ย มันนิดเดียวจริงๆนะ ผมพูดจริงว่านิดเดียวจริงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเรื่องเปิดกาชาผมเอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ part นี้ผมมาแค่อัปเดต patch นะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์เอริเบเกอร์ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยล่ะ
もうすぐ雨かしら。ピクニックはまた中止になりそうね。サボっちゃダメよ。早くハイペリオンの掃除をしなさい。魔法少女テリリー、館長を捕まえた。